สวัสดีครับทุกคนผม Single Player นะครับ ตอนนี้อยู่ game Grow a Garden นะครับ ผมก็จะมารีวิวเมล็ดนี้ครับผม Crown of Thorns นะครับผมมงกุฎแห่งหนามนะทุกคน ก็เป็นผลไม้ที่น่าสนใจมากๆนะครับ หาได้จากกล่องนี้ครับ นี่กล่องนี้นะครับ กล่องเอ้ยไม่ใช่กล่องนี้นี่กล่องExotic Sky Loot นะครับทุกคน เป็นกล่องที่นี่มีของอยู่ประมาณ5อย่างนะครับ เอ้ย มี6อย่างดิ แล้วก็นี่ครับต้น Crown of Thorns อยู่ที่อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเป็นยังไงนะสำหรับต้นนี้ปลูกกันเลยครับผม น่าจะเป็นแบบต้นเดียวหายนะ เพราะเป็นระดับง่ายสุดนะ มาดูกันว่าเป็นยังไง ปึ๊บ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  ปลูกสัก3อัน4อันแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้นะฮะ จึบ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  เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเหลือเชื่อนะ ไม่ใช่อันเดียวหายครับ ไม่ใช่อันเดียวหายนะครับ เป็นแบบว่าฟาร์มได้เรื่อยๆครับทุกคน เฮ้ยนี่เป็นต้น uncommon ไม่กี่ต้นมั้งเนี่ยที่สามารถเก็บแล้วไม่หายนะครับ ก็คือเป็นดอกไม้เป็นมีเกสรออกมาให้เราเก็บได้นะครับ น่าสนใจมากๆต้นนี้นี่ มงกุฎแห่งหนามเข้าใจแล้วครับผม ก็คือต้นไม้นี่เป็นเหมือนมงกุฎนะ ส่วนหนามก็อยู่ด้านล่างนะครับ สวยงามอยู่นะ แต่ผมรู้สึกน่ากลัวไปหน่อยนะ มันดูตะปุ่มตะป่ำไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิด คนที่กลัวแบบกลัวเข็มกลัวรูกลัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ มันดูตะปุ่มตะป่ำขุยขุยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำไปเรื่อยๆนะ รอดูดิว่ามันจะโตไหมนะครับ หวังว่าจะโตไวๆนะสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ หาง่ายมากๆ เราแค่ทำการทำ quest ปีนต้นถั่วไปแล้วก็ไปแลกของบนนั้นนะ ก็ได้มาแล้วนะครับ โอเค รดไปเรื่อยๆ รดไปรัวๆครับ ตอนนี้ นิดเดียวคือรดไปรัวๆเลย ชึบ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  สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่มาดูคลิปนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปที่รีวิวผักผลไม้นะครับ ถ้าเกิดใครมาดูใหม่ก็ช่องผมก็มีรีวิวผลไม้เกือบทุกอย่างใน map นี้เลยมั้งนะ อัปเดตไปเก่าๆก็มีนะครับผม ก็เกือบทุกอย่างเลยมั้ง แต่ยังไม่ถึงทุกอย่างประมาณสัก 70% ของผลไม้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมรีวิวไป น่าจะประมาณนั้น เอ้ยไม่สิประมาณ 60% นะ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ใครที่แบบคิดถึงผลไม้เก่าๆก็ไปดูคลิปผมได้นะ เอ้ยนี่ไงเริ่มตัวแล้วครับผมดอกหนึ่ง นี่ดอกออกมาเป็นสีอย่างนี้ อาจจะสีไม่เหมือนกันด้วยนะ อาจจะแบบว่า random เฉดสีด้วยนะครับ เพราะว่านี่จริงๆด้วย อันนี้แดงกว่าอ๋อแค่นี้เองเหรอ อันแค่นี้ใช่ไหม ครั้งนี้ผมเก็บได้นะทุกคน ปรับเพราะว่าของผมไม่เต็มนะ ผมเผลอขายของผมทั้งหมดไปเลย ก็เลยเศร้ามากเลยนะครับ โอเคผมเก็บมาแล้ว1อัน อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับผม นี่ฮะสำหรับต้นนี้ Crown of Thorns นะครับ ราคาอยู่ที่ เอ้ยไม่ใช่ น้ำหนักอยู่ที่1กิโลนะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่เอ่ย มาดูกันนะครับ ปึ๊บ ราคาเท่าไหร่เอ่ย How much is wrong ราคาอยู่ที่ 40,000 เฮ้ย กิโลกรัมละ 40,000 โคตรแพงครับทุกคน ซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่นี่คือแบบชิวๆเลยนะ คือแบบเฮ้ยตัวนี้ดีมากเลยครับสำหรับ uncommon และราคาขนาดนี้นะครับ ซึ่งเก็บได้ไม่หายด้วยนะ เฮ้ย อันนี้อันใหญ่แน่ๆเลยเนี่ย อันนี้อันใหญ่แน่ๆเลย หุยไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราดูอันใหญ่เดี๋ยวว่าเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะ เราดูอันใหญ่ดูว่าราคาเท่าไหร่ เฮ้ยทุกคนบอกเลยครับไอ้ต้นนี้คือใช้ได้เลยครับ ไม่ธรรมดานะฮะ คือเหมาะมากครับกับการที่แบบผู้เล่นใหม่จะเอามาเล่นนะ เดี๋ยวผมขอขายของกันหน่อยเนี่ยผมเผลอกดอันบนตลอดเลยทุกคนผมไม่พลาดนะผมจะกดแค่นี้นี่ I want sell นี่ครับผมอันนี้ขายได้20,000อันนี้ขายได้40,000นะ ผู้เล่นใหม่นี่คือถูกใจแน่นอนครับสำหรับอันนี้ อัปเดตนี้คือเขาแบบเหมือนแบบ อวยผู้เล่นใหม่มากเลยนะเพราะว่า quest ก็ทำง่ายไม่ยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับดอกนี้หวังว่าจะแบบราคาแพงนะผมว่าเกินหลักแสนนะอาจจะแตะล้านหรือเปล่าโหถ้าแตะล้านนี่คือแบบโคตรเวอร์นะครับสำหรับดอกนี้ แต่คงไม่ถึงล้านหรอกครับอาจจะประมาณแค่หลักแสนอะไรเงี้ยนะทุกคน รอมาดูกัน เดี๋ยวรดน้ำเพิ่ม น้ำน้ำน้ำลุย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  ปึ๊บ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  น้ำมันไม่โดนตรงนี้ไงมันเลยไม่แบบไม่โตหรือเปล่านะอันนี้ไม่เข้าใจนะอันนี้แบบ อาจจะคิดไปเองนะครับ รดไปเรื่อยๆนะ รอเลยอุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วครับเริ่มออกดอกออกผลแล้วตรงนี้ แต่ถือว่าเป็นต้นที่โตไวอยู่นะไม่แย่เลยนะครับต้นนี้ไม่แย่เลยนะฮะ ถือว่าเป็นต้นที่ดีเลยนะครับ โอเคผมจะย้ายไปเก็บใส่ในสวนผมสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่ shovel นะฮะย้ายอันใหญ่ไปสุดนี่อันใหญ่เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน หรือเอาอันกลางๆดีจะได้ไม่รกบ้านนะครับอันนี้แล้วกันกลางๆนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนี่บ้านผมเป็นไงผมจัดใหม่นะครับดูดีขึ้นไหมก็คือดูรกน้อยขึ้นนะครับแต่มันก็ยังรกอยู่ดีแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบโต๊ะวางอะไรนะเป็นแบบ fantasy zone นะครับ นี่ก็มาใส่ตรงนี้ไปใส่ได้ไหมไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยวเราค่อย เขาเรียกอะไรนะเอาเมล็ดมาทำลายดีกว่า ไม่ใช่เมล็ดทำลายดิเอาเฮ้ยผมเผลอไปวางตรงไหนอะ ทำไมถึงหายไปแล้ว กำแล้วไง เผลอไปวางตรงไหนอะ หายไปเฉยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนี่ฮะรอโตรอโตเดี๋ยวผมทำการขอย้ายมาก่อนนะ ปึ๊บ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  นี่เอาไว้ตรงไหนดี มันเดี๋ยวมันจะตำขาคน ตรงไหนได้บ้าง แถวนี้น่าจะไม่ได้นะ ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำลายทิ้งเลยแล้วกันแล้วก็ปลูกใหม่นะ สำหรับต้นนี้นะครับ นี่ขอทำลายทิ้งนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเธอนั้นไม่สามารถนี้ได้อันนี้ผมขอไม่เก็บ recall นะเพราะว่ามันหาง่ายนะครับเปลือง recall นะ โอเคแล้วก็นี่ครับรออันนี้เลย อันนี้เก็บไว้นี้แล้วกัน อันนี้ทำลายทิ้งดีไหม ผมว่าก็ทำลายทิ้งดีกว่านะครับ ปลูกใหม่ปลูกสักต้นหนึ่งเอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนี่หลบๆเลย หลบๆเลยตรงนี้เลยนะครับนี่ปลูกแบบหลบๆซอกๆเลยนะครับต้นหนึ่งพอ ต้นเดียวพอเปลืองพื้นที่นะครับเปลืองปริมาณพื้นที่มาก แล้วไอ้ต้น beanstalk ผมอยู่ไหนวะ beanstalk ผมปลูกไว้นี่ไงอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราต้องเก็บผล beanstalk ในการทำ quest นะทุกคน นี่ ขอใช้เป็นนี่ฮะ harvest tooth นะ เก็บ beanstalk มาเลย ปุ๊บ นี่ครับ beanstalk ได้มาไหม ดูซิ นี่ครับน่าจะได้ beanstalk มานะ Beanstalk มาแล้วโอเคเก็บไว้ทำ quest นะครับ เดี๋ยวรอต้นนี้โตนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว ชืบก็ถ้าเกิดใครอยากดูไปก็ย้อนเอ้ยไม่ใช่ย้อนอีกก็คือทำการในคลิปได้เลยนะครับ ทำการเร่งคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนี้ก่อนปีนขึ้นไปบนนี้เพื่อที่จะไปเขาเรียกอะไรนะ ทำต้นนี้รอนะฮะ ปึ๊บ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 โดดโดดโดด โดดขึ้นไปหุย สวยดีนะเนี่ยนี่ฮะต้นไม้ผมนะเป็นไงดีไหมโคตรดีเลยครับพอต้นสูงสูงอย่างนี้คือแบบปีนสบายเลยนะฮะ ไม่ต้องไปรอทำมันนั้นนะคือง่ายๆเลยชิวๆนี่ เอา beanstalk ใส่เข้าไปนะครับ beanstalk ใส่เข้าไปปุ๊บ1อัน2อันโอเคแล้วก็ไอ้ ground pod นี่มันคือหาจากไหนวะกาแฟเมลอนนี่หาจากไหนวะผมอยากรู้ ลองดูในนี้ดิ ลองดูในนี้ก่อนละกัน ไม่มีเลยนะ แฟเมลอนกับ ground pod หาจากไหนอะ อาจจะต้องหาจากตรงนี้หรือเปล่า ดูนี่ก่อนนะตรงนี้ นี่เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน เนี่ยไม่มีเลยอะหาจากไหนวะ ไอ้อันนั้นหาจากไหนอะผมอยากรู้ใครรู้บอกผมหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมหาไม่เจอเลยอะ ground pod เนี่ย POD ไม่มีเลยนะฮะ แฟ ไม่มีเหมือนกันอะคือแบบหาจากไหนวะเคเดี๋ยวมาดูผลนี้ดีกว่านะครับนี่ ยังไม่โตอีกเหรอเนี่ยโตเร็วๆสิวัยรุ่น เร็ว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  เร็ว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  watering can รดน้ำไป ปึ๊บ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  รดน้ำไปรัวๆนะครับอันนี้ไม่ใช่หมึกลุงนะเป็นหมึกเรเดียนนะครับ หมึกติดเรเดียนหรือเปล่า โอเคเราต้นไม้ต้นนี้โตอย่างเดียวแล้วตอนนี้ มาเลยทุกคนนี่ครับดอกได้แล้วนะครับโอเคเอามาเก็บกันเลยดีกว่าปึ๊บเก็บมาแล้วมาดูกันราคาเท่าไหร่นะฮะ 4.6 โลนะครับผม มาดูกันเลยนะ 4.65 โลนะฮะไปราคา I want to sell it ปึ๊บ นี่ฮะ 700,000ครับโอ้โหผู้เล่นใหม่นี่คือร้องตะโกนนะ 700,000นี่ไม่ธรรมดานะคนแพงมากๆเลยนะ 700,000นี่คือแพงมากๆมากๆนะต้นนี้คือแบบเฮ้ย over นะต้นนี้ over เลยนะเนี่ยต้นนี้คือราคามัน overprice มากเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะต้นนี้โอเคครับทุกคนถือว่าดีมากๆเลยเจอแล้วผมเจอต้นใหม่เลยที่แบบตึงๆเลยผู้เล่นใหม่นี่คือเหมาะมากๆเลยนะถ้าเกิดเอาไปทำผลใหญ่ด้วยนี่ยิ่งเวอร์เลยทุกคนโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับผม